มีเด็กที่ต้องไปเรียนหนังสือเนี่ยหลายคน แต่ปัญหาก็คือไอ้กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ตามเข้าไปรังควานเด็กที่หมู่บ้าน โดยการเอาระเบิดไปปาแบบนับไม่ถ้วน จนชาวบ้านเนี่ยต้องวิ่งหนีหลบเข้าไปในห้องน้ำลากมีดไปตามถนน จนชาวบ้านเนี่ยเขาหวาดกลัวไปหมด คืองี้ไอ้เหตุไม่เกิดนี่แล้วก็จะไม่ทำอะไรเลยเหรอครับ
จะมีกลุ่มเด็กวัยรุ่นเข้าไปกลุ่มใหญ่ประมาณสัก 20-30 คันนะครับปาระเบิด ตามซอยรอบหมู่บ้านตามกอกซอกซอย มีมีดลากตามถนนคอนกรีตมีเหล็กมีปืนโชว์ปืนโชว์ปืนโชว์อาวุธปืนนะครับ มีมีดดาบ ขว้างตามถนนสายฝาขว้างมาจนประมาณระยะทางประมาณ 6-7 โลครับขว้างถนั่นเลยครับ ก็ได้แจ้งหน่วยงานทางอำเภอทางหน่วยงานอื่นก็เงียบก็เหตุเกิดนี้ผมก็อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ จะไม่มีอีกแบบนี้ครับผมอยากให้ ปรับปรุง ให้ดีขึ้นไม่ให้มีเด็กที่ว่าอันธพาลนะครับแล้วก็ไม่ไปเรียนนะครับเด็กที่เรียนดี อยากไปเรียนก็ไม่กล้าไปเรียนเพราะว่ากลัวกลุ่มนี้ ตีนะครับเด็กอยู่บ้านผมมีหนึ่งรายไม่กล้าไปโรงเรียนต้องหยุดนะครับเพราะไปกลัวจะโดนกลุ่มนี้ฆ่านะครับกลุ่มนี้จะไปเป็นบางหมู่ครับบางทีเขาจะไปเป็นบางโซนว่าจะเข้า คืนนี้จะเข้าบ้านนี้ประมาณนี้ครับจะก่อกวนไปทุกหมู่บ้าน
พฤติกรรมคล้าย
คล้ายกันครับเพราะว่า
พฤติกรรมคล้าย
ตอนนั้นก็ไล่ลงมาก็วิ่งมาทางอรัญบ้างแตกไปทาง ซับนกแก้วบ้าง ลงมาอรัญบ้างเนี้ยครับเพราะว่าจะกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบแต่ว่าก็ไปมาวันนั้นก็วิ่งมาลงมาอรัญนะครับประมาณ20กว่าคันนะครับแต่ว่าจะกลุ่มเดียวกันไหมผมก็ยังไม่ทราบกังวลครับเพราะว่ากลัวผู้สูงอายุครับเพราะว่า เข้าไปแบบ คือเห็นคนข้างบ้านไม่ได้ครับลากมีดใส่เลยครับ ตามข้างที่อยู่ข้างบ้านอะไรลากมีดฟางอะไรระเบิดปิงปองใส่เลยครับ
หมายถึงว่าคนบริสุทธิ์นะครับผู้ใหญ่ที่ไม่เกี่ยวข้องมันก็
ไม่เกี่ยวข้องเลยไม่เกี่ยวข้องเลยไม่ได้ทำ
ก็คนแก่ต้องคานไปหลบในห้องน้ำอะครับ คนแก่ต้องคานไปหลบ
ออกบ้านไม่ได้เลยฟางครับ
อย่างผมไปทำงาน แม่บ้านอยู่บ้าน ต้องโทรตามกันผมเป็นรปภ.อยู่ผมต้องรีบกลับมาบ้านเพราะไฟลุกหน้าบ้านเขาขว้างระเบิดไฟลุกหน้าบ้านอย่างนี้ครับ คือ ครับห้วยโจดวัฒนาครับ ครับผมคือการขว้างระเบิดนี้เขาก็บอกว่าขัดกันเด็กไปโรงเรียนขัดกันตามผู้ใหญ่ไปตามพวกไปอัดกันนี้แต่เด็กในหมู่บ้านผมตอนนี้ เลิกเรียน ไปไม่ได้ ก่อนจะมานี่โทรหาก็ รับแต่ไม่กล้ามาชวนมานี่ยังไม่กล้ามาเลยครับกลัวเปิดหน้าแล้วจะมีปัญหา เพราะนั้นผมต้องลาออกจากรปภทุกวันนี้ผมเคยไปทำงานตามโรงงาน2 ทุ่มขว้างระเบิดผมต้องกลับมาดูนะมัน อย่างนี้แต่พฤติกรรมคล้ายกันผมไม่ได้บอกว่าเป็นแก๊งเดียวกันนะครับแต่พฤติกรรมเหมือน เปรียบเหมือนคุณกันอธิบายมาดูข่าวผมเลยอยากมาร้องเรียนอยากให้ช่วยเหลือหน่อยครับ
คืนนั้นก็ แจ้งทางโรงพักพัฒนานะครับ เขาบอกว่าเหตุยังไม่เกิดไม่รับแจ้ง อันนี้ตรงๆเลยนะครับ